Canelo vs Crawford แมตช์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวบนโลกใบนี้ครับ Canelo Alvarez และ Terence Bud Crawford คือใคร ทำไมการชกของเขาทั้งคู่ถึงได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก จนได้ live streaming บน Netflix วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เสือ 2 ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ Canelo Alvarez คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแห่งเม็กซิโกครับ เขาเป็นแชมป์โลก 4 รุ่นน้ำหนัก และเป็นผู้ครองเข็มขัดครบทุกสถาบัน หรือเรียกว่า Undisputed Champion ในรุ่น Super Middleweight 168 ปอนด์ โดยเขายิ่งใหญ่ถึงขั้นได้รับฉายาว่า The Face of Boxing หรือหน้าตาของวงการมวยยุคปัจจุบันเลยทีเดียวครับ ขณะที่อีกฟากหนึ่ง Terence Bud Crawford เขาคือชายที่มาจากโอมาฮาสหรัฐอเมริกา แชมป์ผู้ไร้พ่าย เขาไม่เคยแพ้ใครเลยตลอดอาชีพ เขาคืออัจฉริยะมวยสมัยใหม่ที่ใช้สมองในการชกมากกว่าใช้พละกำลังเข้าแลก ซึ่งเขาเองก็เป็น Undisputed Champion เช่นกัน แต่เป็นในรุ่นเวลเทอร์เวท 147 ปอนด์ ซึ่งพูดกันตรงๆครับ ทั้ง 2 คนไม่มีโอกาสจะได้ชกกันอย่างแน่นอนครับ เพราะรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทกับรุ่นเวลเทอร์เวทห่างกันถึง 2 รุ่น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อวันหนึ่งครอฟอร์ดพูดว่า ถ้าผมจะเลือกไฟต์ใหญ่ในช่วงปลายอาชีพ ไฟต์ที่อยากให้เกิดขึ้นคือกับ Canelo Alvarez เท่านั้น เท่านั้นแหละครับ วงการมวยแทบลุกเป็นไฟ เพราะทั้งสองคนคือยอดมวยที่แฟนทั้งโลกอยากเห็นขึ้นชกกันสักครั้ง แต่ในตอนแรกครับคาเนโลไม่เอาด้วย โดยเขาบอกว่าถ้าผมชนะทุกคนก็จะพูดแค่ว่า ก็ต้องอย่างนั้นสิ เพราะผมตัวใหญ่กว่า จนมีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียและ Netflix ยื่นเข้ามาด้วยมูลค่ามหาศาลกว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาเนโลเลยตอบตกลงครับ และไฟต์นี้ก็เลยเกิดขึ้นจริง มูลค่าทางการตลาดไฟต์แห่งทศวรรษนี้ ไฟต์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2025 ที่ผ่านมาครับ ที่สนาม Allegiant Stadium ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาครับ โดยมียอดผู้ชมในสนามถึง 70,482 คน รายได้จากการขายบัตรเพียงคืนเดียว 47 ล้านดอลลาร์ เป็นสถิติสูงสุดของสนามแห่งนี้ครับ และไฟต์นี้ยัง live streaming ทาง Netflix อีกด้วย โดยมียอดผู้ชมทั่วโลกทะลุ 41 ล้านคน เป็นสถิติที่สูงที่สุดในศตวรรษที่ 21 อีกด้วยครับ ส่วนค่าตัวนักมวยก็โหดไม่แพ้กันครับ โดยไฟต์นี้ไฟต์เดียวครอฟอร์ดได้ไป 10 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 365 ล้านบาทครับ ส่วนคาเนโลได้ไป 150 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 5,475 ล้านบาทครับ นอกจากนี้ครับยังมีโบนัสชนะน็อกอีก 5 ล้านดอลลาร์ แต่ที่เราทราบกันครับ ไม่มีใครได้เงินก้อนนี้ไป เพราะทั้งคู่ยืนหยัดสู้กันจนจบไฟต์ครับ ราชากับนักบุญถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยกันแล้วครับว่าถ้าชกไฟต์เดียวยังได้เงินขนาดนี้ แล้วทั้งคู่ชกมาตั้ง 10 กว่าปีจะรวยขนาดไหนครับ เราลองมาดูกันครับ เริ่มกันที่คาเนโลครับเขามีทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 8,800 ถึง 11,000 ล้านบาทครับ โดยไฟต์ที่ทำเงินสูงสุดในชีวิตเขาคือการชกไตรภาคกับ GGG ในปี 2022 ครับ ซึ่งได้ไป 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,700 ล้านบาท จากการชกแค่ไฟต์เดียวครับ คาเนโลครับใช้ชีวิตหรูหราแบบเศรษฐีตัวจริงครับ โดยเฉพาะคอลเลกชันรถหรูที่เขามีมูลค่ามากถึง 10 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 350 ล้านบาท มีทั้ง Ferrari Testarossa McLaren P1 Lamborghini และ Rolls-Royce Ghost นอกจากนี้ครับเขายังมีธุรกิจตัวเองเพียบครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันในชื่อแบรนด์ของตัวเองอย่าง Canelo Energy 5 สาขา ร้านสะดวกซื้อ 20 สาขา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อ VMC และอีกมากมายครับ เรียกว่าแทบจะเป็นนักธุรกิจที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยไปแล้วครับ มาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าเมื่อปี 2022 ไฟต์เดียวได้ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไฟต์ที่เพิ่งชกกับครอฟอร์ดก็ได้มาอีก 150 ล้าน รวมกันก็ 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว แล้วทำไมสินทรัพย์สุทธิของคาเนโลถึงยังมีเพียงแค่ 250 ถึง 300 ล้านดอลลาร์ ทั้งที่จริงๆ ควรจะมีมากกว่านั้นเยอะมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ค่าตัวนักมวยในแต่ละครั้งไม่ได้เข้านักมวยเต็มจำนวนครับ มีค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆ ที่ต้องหักออก เช่นภาษีรายได้ส่วนบุคคลในสหรัฐที่สูงถึง 31%ค่าผู้จัดการ ค่าโปรโมเตอร์ ค่าทีมเทรนเนอร์ ค่ายมวย เอเจนต์ และอีกยิบย่อยอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นแล้วรายได้จากค่าตัวจะถึงนักมวยจริงๆ แค่ 40-45%เท่านั้นครับ และยังไม่รวมไลฟ์สไตล์สุดหรูหราของคาเนโลและกิจกรรมการกุศลต่างๆ ที่คาเนโลเข้าไปมีส่วนสนับสนุนด้วยนั่นเองครับ ส่วนเทอร์เลสคอฟอร์ดมีทรัพย์สินสุทธิ 30 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,050 ล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าคาเนโลราว 10 เท่า แต่คอฟอร์ดครับมีวิธีการใช้เงินที่แตกต่างไปจากคาเนโล เขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในโอมาฮาบ้านเกิดของเขาครับ แบ่งเป็นบ้านมากกว่า 40 หลัง และอพาร์ตเมนต์อีก 6 แห่ง คอลเลคชันรถของเขามีแค่ 4 คันครับ มูลค่ารวม 360,000 เหรียญหรือประมาณ 12 ล้านบาทเท่านั้นครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือคอฟอร์ดไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราฟุ้งเฟ้อครับ แต่เขาเอาเงินกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาครับ โดยเขาร่วมกับโค้ชของเขาเปิด B&B Boxing Academy ยิมสอนมวยสำหรับเด็กอายุ 6-18 ปี ซึ่งที่หล่อมากๆ เขาไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยสักดอลลาร์เดียวครับ นอกจากนี้ครับยังมี The Bud Crawford Shop ร้านขายของที่ระลึกที่ติดอยู่กับยิม ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายของที่นี่ เขาก็นำมันกลับไปช่วยเหลือชุมชนอีกด้วยครับ โดยเขาเคยพูดว่ายิมมวยเคยช่วยชีวิตผม ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องช่วยเด็กคนอื่นบ้าง วัยเด็กที่ยากลำบาก ถ้าสงสัยว่ายิมเคยช่วยชีวิตคอฟอร์ดไว้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตวัยเด็กของทั้งคู่ให้ฟังครับ โดยเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดเขาเป็นเด็กชายจากเมืองโอมาฮาเมืองที่เต็มไปด้วยแก๊งอันธพาลและอาชญากรรม นอกจากแวดล้อมรอบตัวจะ dark แล้ว บ้านของเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นครับ เพราะพ่อแม่ของเขาต่างดื่มเหล้าและทะเลาะกันเป็นประจำครับ แต่ก็ได้กีฬาชกมวยนี่แหละครับที่ดึงเขาออกมาจากสิ่งเหล่านั้น แต่ตอนอายุ 20 ปีหลังจากขึ้นชกไฟต์แรกได้ไม่นานครับ เขาถูกยิงที่ศีรษะครับ กระสุนเฉียดผ่านใต้หูไปเพียงไม่กี่มิลลิเมตร แต่เขาก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และวันนั้นเขาสาบานกับตัวเองว่า ผมจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างชื่อให้โลกจดจำส่วนคาเนโลครับเกิดที่เม็กซิโก เขาเป็นลูกคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมด 8 คน โดยคุณพ่อของเขาครับมีอาชีพขายไอติมเลี้ยงครอบครัว ซึ่งตอนเด็กๆคาเนโลก็ต้องไปช่วยพ่อขายไอติมเพื่อหาเงินประทังชีวิต แต่ด้วยความที่เขาผิวขาว ผมแดง หน้าตกกระต่างจากคนอื่นทั่วไปในเม็กซิโก เขาจึงมักจะถูกบูลลี่อยู่เป็นประจำครับ จนพี่ชายคนโตบอกกับเขาว่าใช้กำปั้นตอบโต้ไอ้พวกนั้นไปสิ ตั้งแต่นั้นมาคาเนโลไม่เคยถอยอีกเลยครับ และนี่คือเรื่องราวของ 2 นักมวยผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่พวกเขาใช้กำปั้นทั้งสองฝ่าฟันชีวิตจนมีวันนี้ครับ